ค่ะพี่เสนอ
ครับ
ค่ะ วันนี้มาถึงน่านแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
เห็นเห็นว่าทานพอลีนาเคดีพี่เสนอเป็นอะไรคะก่อนนี้
เกี่ยวกับดวงตานี่
เป็นเกี่ยวกับดวงตาเนาะตามันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ บางครั้งมันมัว บางครั้งก็มันสีดำเนี่ย อยู่ตรงกลางนี่
เป็นลูกดำๆอยู่ในในตา
นะ ครับ
แล้วพี่ไปหาหมอไหมคะ
ไปมาไปมาหลายครั้งแล้ว
ไปที่ไหนมาบ้าง
ไปเนี่ยจังหวัดน่านเนี่ย
โรงพยาบาลน่าน
โรงพยาบาลน่านแล้วก็หมอกรุงเทพก็มาที่โรงพยาบาลสองแควก็มา
ค่ะ หมอเขาว่ายังไงคะ เป็นอะไรคะ
เขาบอกว่าประสาทตา เกี่ยวกับประสาทตา
ประสาทตาที่เป็นจุดดำๆ
เสื่อม เสื่อมหรือเปล่าประสาทตาเสื่อม
ครับ เออสงสัยเขาบอกว่าเป็นแต่เออเป็นประสาทตาประสาทตาไม่ไม่ดีไม่ แต่เขาก็พูดไม่เต็มปากหรอก
ไม่เต็มปากใช่ไหม
เออไม่มียารักษาหรอก
บอกว่าไม่มียารักษา ค่ะ
โรงพยาบาลไม่มียารักษา
จ้ะ
แล้วเขาก็ให้ยาหยอดมาหลอด
ยาหยอดตาหลอดเดียว
ครับแค่นั้นแหละมาให้มา
มันรู้สึกดีขึ้นไหม
อ๋อไม่ดีหรอกมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ แล้วพี่สุนทรเนาะที่นั่งข้างๆแนะนำขวดนี้ใช่ไหมคะ จ้ะ
ครับ วันนี้แหละ
จ้ะ ทานแล้วเป็นยังไงมั่ง
ก็แต่มันมัวมัวมันไม่ค่อยมัวเท่าไหร่นะ
อ๋อมันมันกระจ่างขึ้น
เออมันมัน มันจะจางขึ้นแต่เมื่อก่อนไม่มัวบ่อย
เมื่อก่อนมัวบ่อย
เออเวลาเรามองแสงแดดมองอะไรมันจะมัว
มองไม่เห็นทางเลย
มองไม่เห็นทาง
ค่ะ
เหมือนเรามองแบบถนนนี่มันจะมัวมันจะเหมือนกันหมด
ค่ะ พี่เสนอเป็นยังไงบ้างคะเมื่อก่อน
ก็เขาจะอยู่แต่ในบ้านน่ะ ไม่ไม่ออกไปไหนเราก็
อ๋อ ไม่ออกไปไหนเลย
เราก็ไม่ได้คุกคีกันไง ก็เลยไม่ได้ถามไถ่วันวันนั้นเลยไปถามดูนะ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อมันจะดีขึ้น ปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ถามสรรพคุณอะไร แต่ว่าเห็นเขาเดินออกมาข้างนอกเนี่ยมาเที่ยวข้างนอกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ เห็นออกมาข้างนอกได้
เห็นออกมาข้างนอก ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาจะอยู่แต่ในบ้าน
พี่เสนอกินไปหมดขวดหรือยังคะ
สามขวดแล้ว
สามขวดแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่ตอนไหน
ก็มันสว่างข้างๆนะขวดขวดประมาณขวดที่สองนี่แหละ
ขวดหนึ่ง ขวดที่สองเนาะ ค่ะ ก็ถือว่าประทับใจใช่ไหม ก็ดีขึ้น
มันแบบยังไงเวลาตาเราไม่ได้กินมันจะ
หมายถึงถ้าเราหายดีแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
เออเหมือนมัวเออ
ตอนนี้เรายังไม่หายดีอะค่ะ
ไม่หายดี
ค่ะ ใช่ใช่ ก็ถ้าหายดีแล้วก็นั่นแหละ เนาะ ได้ดูแลสุขภาพด้วย แล้วสุขภาพอย่างอื่น ดีขึ้นบ้างไหมคะ
ครับหลับดี
นอนหลับดี
หลับดีกินข้าวอร่อย
กินข้าวอร่อย
<laughs> แค่นี้ก็
เหนื่อยเพลียไหม
อืม
ถือ
ไม่เหนื่อย
เออ ไม่เหนื่อยด้วยค่ะ
ไม่เหนื่อย เออผลพลอยได้
ก็ วันนี้ก็คือยาหมดไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
วันนี้มาถึงน่านพี่จะเอาไปทานต่อ ใช่ไหม
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ก็เหมือนกับราคาเดียวกันที่พี่เอากับพี่สุนทรนั่นแหละค่ะ ราคาสมาชิกเนาะเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
อันนี้คือบัตรสมาชิกค่ะ บัตรสมาชิกมาส่งถึงน่าน
ตั้งอยู่บ้านนะ
เนี่ยเยี่ยมไหมคะ เนี่ยชัดเจนเนาะ พี่ซื้อในราคาบริษัทได้เลยนะพี่นะ
ครับ
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ให้หายไวๆนะคะ
เดี๋ยวตั้งอยู่บ้าน